จากเด็กยากจนนะครับค่าตัว300บาทสู่แชมป์โลกรุ่นไฟเวทค่าตัว2ล้านบวกๆนะปัจจุบันนะครับเขาคนนี้ใช้หลักคิดยังไงใช้อุปนิสัยอะไรในการพาตัวเองมาถึงจุดนี้ในเส้นทางอาชีพนักมวยนะครับเพราะว่ามีไม่กี่คนที่สามารถทำได้ สวัสดีครับอยู่กับช่องเจาะอุปนิสัย วันนี้ผมจะมาพูดถึง The Iron Man นะครับแต่เมื่อ EP ที่แล้วผมได้พูดถึงตะวันฉายนะครับที่ประสบความสำเร็จตั้งแต่อายุยังน้อยอายุเพียง23ปีเท่านั้นเองนะครับมีหลักคิดยังไงมีอุปนิสัยยังไงนะครับมี mindset ยังไงอะไรแบบนี้ก็ใครที่ยังไม่ได้ชมนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นตัว i ไว้ด้านบนนะครับถ้าใครอยากไปชมก่อนก็สามารถชมได้หรือจะฟัง EP นี้จบแล้วก็ไปย้อนดูที่หลังก็ได้เช่นกันนะครับรถถังจิตรเมืองนนท์นะครับมีชื่อจริงคือธินกรนะครับธินกรศรีสวัสดิ์เกิดที่อำเภอป่าพยอมจังหวัดพัทลุงนะครับเป็นเด็กใต้นะครับเริ่มต่อยมวยตั้งแต่อายุ10กว่าขวบนะครับแล้วก็ก่อนที่จะเดินสายชกทั่วภาคใต้โดยใช้ชื่อรถถังเกียรติชูโฉมนะครับจากนั้นก็เดินทางมาแข่งที่กรุงเทพครั้งแรกโดยเป็นฝ่ายเสมอกับขุนเดียวพยัคฆ์คำพันธ์อะไรแบบนี้นะครับก็เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้วันนี้จะมาเข้าเรื่องเจาะอุปนิสัยกันจากบทสัมภาษณ์เลยดีกว่านะครับฉายา The Iron Man นะครับพระเอกเงินล้านนะครับจอมชนแดนใต้รุ่นซูเปอร์เฟเธอร์เวทแล้วก็ฟลายเวทนะครับน้ำหนัก130ถึง135ปอนด์นะครับก็ส่วนสูง168เกิด23กรกฎาคมพ.ศ. 2540นะครับอายุ25ปีนะครับอำเภอป่าพยอมจังหวัดพัทลุงนะครับก็จริงๆก็เอามาหลายๆอย่างนะจากวิกิพีเดียก็เริ่มชกมวยตั้งแต่บางคนก็ บอกว่า10ขวบบ้างนะครับ <laughs> บางคนก็บางวิกิพีเดียบางเว็บก็บอก10กว่าบ้างบางอะไรบ้างแต่เอานี้เอามาจากคำพูดเนาะก็คือรถถังบอกต่อยจริงๆหรือเข้าไปยุ่งเกี่ยวเนี่ยก็ตั้งแต่9ขวบนะครับปัจจุบันอายุ25เนาะต่อยมา16ปีนะครับเท่า EP ที่แล้วเลยนะครับใช้ประสบการณ์เยอะมากก็เป็นเด็กพัทลุงนะครับพี่น้อง10คน ทุกท่านฟังดีๆนะมีพี่น้อง10คนนะครับก็คือพ่ออาจจะมี ภรรยานะครับมีเมียอะไรอย่างนี้หลายคนเนาะก็ไม่เป็นไร10คนฐานะไม่ดีนะครับพ่อแม่ก็เขาเรียกว่า เก็บของเก็บขวดขายอะไรเงี้ยทั่วไปทำทุกอย่างที่ได้เงินนะครับเป็นเขาเรียกว่าทำทุกอย่างรับจ้างทุกอย่างนะครับแล้วก็เห็นเพื่อนกินไอติมอะไรเงี้ยเห็นเพื่อนกินขนมก็อยากกินบ้างถูกไหมก็ไม่มีเงินนะครับในอันนี้เล่าชีวิตช่วงวัยเด็กก่อนนะครับว่ามีฐานะประมาณไหนก็คืออยากกินบ้างนะครับก็เอาข้าวจากโรงเรียนกลับบ้านบ้างบางครูเห็นนะครูก็ใจดีถูกไหมครับแบบว่า คนนี้ก็ประมาณนี้ก็ เอาข้าวให้ พอดีมันเหลือถูกไหมครับก็เอาข้าวให้กลับไปกินที่บ้านละกันเริ่มแรกก็เส้นทางนักมวยของรถถังนะครับจริงๆ เริ่มจากการดูคนอื่นซ้อมก่อนนะครับก็คือเราเห็นเขาเห็นค่ายมวยอะไรแบบนี้ก็ ดูสุดท้ายก็ได้เข้าไปซ้อมนะครับแต่เข้าไปซ้อมก็ยังไม่ใช่เส้นทางที่โรยด้วยกลีบกุหลาบอยู่ดีครับทางค่ายก็ไม่ได้สนใจอะไรถูกไหมก็แค่เป็นเด็กเข้าไปซ้อมอะไรเงี้ยปกติถูกไหมครับก็อัดขยะเก็บ อะไรในค่ายอยู่ไปเรื่อยๆนะครับปีหนึ่งนะครับทางค่ายถึงเห็นนะเพื่อนๆลองคิดดูนะครับว่าจริงๆเอามาใช้กับเราได้ยังไงบ้างก็คือการที่เราจะเริ่มทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็ ไปทุ่มเทกับมันเนี่ยแล้วเราใจร้อนเกินไปเห็นไหมครับนี่ใช้เวลาอยู่คุกคีอยู่กับสิ่งที่ตัวเองอยากทำต้องปีหนึ่ง เห็นไหม เขามีถึงมีคนเห็นแววนะครับก็คือทำทุกอย่างจนเขาเห็นก็คือชกครั้งแรกจริงๆตอนอายุ11ครับก็ได้เงิน300บาท ตอนนั้นก็ดีใจถูกไหม ดีใจมาก300บาทสำหรับเด็กตอนนั้นถูกไหมครับก็ชก5ไฟท์ชนะรวดนะครับก็มีได้หลักพันนะครับก็มีได้หลักพันบ้างช่วงแรกก็ไปซื้อขนมช่วงหลังก็ไปให้แม่อะไรไม่พอได้เยอะขึ้นนะครับก็มีสมัยที่ติดยาด้วยนะครับเรียนไม่จบอะไรเงี้ย ลูกพี่ในค่ายถามว่าสรุปจะชกไหมมวยเนี่ยอะไรไหมถ้าชกก็จะไปกรุงเทพนะครับตอนนั้นก็ยังติดยาอยู่เลยนะครับ แล้วก็ไปกรุงเทพครั้งแรกก็โอ้โหรถลาเยอะตกใจโทรหาพี่สาวอะไรแบบเนี้ย ช่วงนั้นติดยาทำไงทุกท่านลองนึกภาพดูก็ได้ชกมวยด้วยได้โอกาสด้วยติดยาก็ติดเลิกก็ไม่ได้ยังไงดูบุหรี่นะครับก็ดูบุหรี่แก้นะครับแก้แบบแก้อยากอะไรแบบนี้ นะครับใช้บุหรี่แทนนะครับก็อยู่กับค่ายได้2ปีนะครับก็ มีคนเห็นฟอร์มนะครับก็เลยเขาเห็นแววก็ซื้อตัวมาอยู่ค่ายอะไรแบบนะครับก็ชกเก่งๆอะไรแบบนี้ก็ชกแพ้นะครับก็ไปชก ที่อีสานบ้างแล้วก็ ไปอยู่ที่อีสานเนี่ยรถถังเล่าว่าชีวิตลำบากนะครับเพราะว่ามันก็บางทีก็ไม่ได้มีรายการชกอะไรมากขนาดนั้นนะครับมันมีบางช่วงที่ ไปตัดอ้อยบ้างอะไรเงี้ยแล้วก็ ไปเกี่ยวข้าวบ้างนะครับก็10 20 บาท30 บาท50 บาทอะไรเงี้ยก็คือ ไม่มีรายการชกนะครับไปอยู่ช่วงหนึ่งเห็นไหมพอเริ่มชกมวยนะครับเริ่มจากการมองก่อนถูกไหมมองพออยากชกพอได้เข้าไปซ้อมอยู่อีกปีนึงเก็บขยะกวาดขยะอยู่ปีนึงนะครับดูแลค่ายอะไรอยู่ปีนึงไม่มียังมีเพิ่งมีคนเห็นแววนะครับพอได้ชกอีก เริ่มพอในช่วงติดยาอีกนะครับไปกรุงเทพ แพ้อีกไปชกอีสานไม่มี รายการอีกไปตัดอ้อยอีกนะครับดูเส้นทางถูกไหมไปตัดอ้อยไปเกี่ยวข้าวบ้างนะครับ ทีนี้พอมีรายการชกนะครับได้โอกาสทีนี้ได้ 2,000 นะครับก็พัฒนาตัวเองมาเรื่อยๆนะครับชกที่อีสานจนมีชื่อเสียงทุกท่านฟังนะอยู่ไม่ได้อยู่ดีเส้นทางโรยด้วยกลีบกุหลาบถูกไหมครับก็ เดี๋ยวจะเล่าประวัติประมาณนี้ไปเรื่อยๆก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยมาเจาะอุปนิสัยกันนะครับว่า เก่งกาจแบบนี้ได้ยังไงนะครับก็ชกอยู่อีสานพักหนึ่งนะครับจนมีชื่อเสียงก็ชกงานวัดบ้างอะไรแบบนี้นะครับชกที่งานวัด วันเว้นวันเลยนะครับทุกท่านลองฟังดูนะ คนเราชกมวยเนี่ยจริงๆชกไฟหนึ่งมันก็เจ็บตัวอยู่แล้วถูกไหมครับมันก็ต้องมีวันบางทีชก2 เดือนทีก็ได้อะไรแบบนี้บางคนถ้าได้เงินเยอะหน่อยถูกไหมครับอันนี้คือชกวันเว้นวันคือเจ็บตัววันหนึ่งพักแล้วอีกวันหนึ่งไปเจ็บตัวใหม่อ่ะ ทุกท่านนึกภาพไหมก็ได้บางทีได้วันละ 6,000 นะครับก็ทีเนี้ยกลับมาอยู่ที่ไทยเหมือนเดิมแล้วพอมีชื่อเสียงมีพอได้แล้วนะครับหลังจากกลับมาอยู่ไทยเนี่ยทีเนี้ยได้เริ่มขึ้นแล้วได้ 50,000 นะครับวันอีกอื่นๆก็ได้ 200,000 ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับอัพไปเรื่อยอะไรเงี้ยนะครับก็ แต่ทีเนี้ยก็มาเจอปัญหาอีก เห็นไหมครับก็ยังมาเจอปัญหาอีกก็คือในช่วงชกที่อีสานเนี่ยเขาไม่ต้องทำน้ำหนัก ถูกไหม ไม่ต้องทำน้ำหนักไงแต่พอมาชกที่เนี่ยเขาต้องทำน้ำหนักนะครับ ชก 4-5 ไฟท์ทีเนี้ย แพ้รวดเลยนะครับเพราะว่า ไม่ชินอะเนาะไม่ไหวนะครับเพราะว่าชกที่อีสานเราไม่ได้ทำน้ำหนักพอกลับมานี่ต้องมานั่งรถต้องมาอะไรเหนื่อยนะครับนึกภาพออกไหมเหนื่อยนะครับ ก็พยายามไปเรื่อยๆจนได้ค่าตัวคือต่อให้ลดน้ำหนักแล้วเหนื่อยก็ชนะชนะจนพยายามมาเรื่อยจนได้ค่าตัว 300,000 บาทนะครับเขาเรียกว่าท็อปในไทยพอสมควรนะก็มีรายการต่างประเทศทีนี้มีรายการต่างประเทศนะครับทีนี้ ทางพี่นิกกี้ถามว่ารถถังจริงๆพอเจอคนเก่งๆเนี่ยกลัวไหมนะครับ เหมือนตอนเราทำธุรกิจอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับตอนเราเจอแบรนด์ใหญ่ๆเนี่ยก็หรือเราเจอคู่แข่งที่เก่งๆเนี่ยจริงๆเรากลัวไหมถูกไหมรถถังบอกว่า เราเลือกอาชีพนี้นะครับเราอย่าไปกลัว ถ้ากลัวเราไม่ต้องไปต่อยนะครับยิ่งเจอคนเก่งๆเรายิ่งต้องลอง แพ้คือประสบการณ์ ชนะคือกำไรชีวิตนะครับ ทุกท่านฟังดีๆนะครับแพ้คือประสบการณ์ชนะคือกำไรชีวิตนะครับตรงจุดนี้สำคัญมากเนาะก็ชกมาเรื่อยๆจนทางระดับโลกนะครับก็เห็นแล้วก็เอามาเซ็นสัญญานะครับชนะไฟแรกทีนี้ได้ 900,000 นะครับชกไปเรื่อยๆ7ไฟชนะติด ก็ได้ล้านหนึ่งอะไรแบบเนี้ย ชนะได้ล้านหนึ่งป้องกันแชมป์ได้ 1.5 ล้านอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ เข้านะปัจจุบันก็คือ2.5 ล้านนะครับ ทุกท่านพอฟังแล้วรู้สึกยังไงเยอะไหมชกไฟหนึ่งแบบล้าน2 ล้าน3 ล้านอะไรแบบนี้นะปัจจุบันผมว่าน่าจะเยอะขึ้นอีกนะครับได้โบนัสได้อะไรอีก จาก300นะครับ หลักคิดที่รถถังได้ฝากไว้นะครับให้ท่านผู้ชมก็คือการที่ว่าเขาชกแบบนี้ก็คือทุกท่านลองนึกภาพนะบัตร VIP ขั้นต่ำที่คนซื้อไปดูนะครับ 20,000 นะ การที่เขาจะต้องชกแบบให้คนที่เสียเงิน 20,000 มาดูเขาคือต้องชกแบบไหนชกเต็มที่นะครับเพราะว่าเขาเสียเงินมาดูเรา นี่ก็คือการนึกถึงคนอื่นอีกเช่นกันนะครับจะทำให้เรา ก็มีถึงทุกวันนี้ได้เพราะว่าแบบนี้เนี่ยแล้วก็ตารางการซ้อมก็เช้า6 โมงบ้าง10 โมงบ้างนะครับนอนตอนบ่ายตื่นมาซ้อม5 โมง6 โมงถึง2 ทุ่มตลอดนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดที่รถถังพูดออกมานะครับที่ทำให้เขามาถึงจุดนี้ได้จะไม่มีรถถังหรือ The Iron Man วันนี้เลยนะครับถ้าไม่มีโอกาส จุดที่สำคัญคือโอกาสนะครับ พัฒนาตัวเองตลอดเวลานะครับ ท้อแท้เราเก็บไว้นะครับ รถถังบอกว่าไม่จำเป็นต้องขอกำลังใจจากคนอื่นนะครับซึ่งถ้ามีกำลังใจจากคนอื่นก็กำลังใจจากคนอื่นก็ดีนะครับแต่ว่า ไม่จำเป็นขนาดนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดคือกำลังใจของตัวเองนะครับทุกท่านฟังให้ดีนะจุดสำคัญคือโอกาสถูกไหมเพราะว่า ถ้าทุกท่านท่านผู้ฟังลองนึกภาพ โอกาส ที่ลอยเข้ามาแล้วทุกท่านนึกเสียดายว่าเอ้ย2 ปีที่แล้วมีคน มาแนะนำให้เปิดร้านกาแฟตรงจุดนี้แล้วฉันก็มีเงินพร้อมแต่ว่าฉันยังไม่อยากจะทำอะไรเงี้ยปัจจุบันมีคนเปิดจุดนั้นจนรวยไปแล้วนั่นก็คือจริงๆมันก็คือโอกาสนั่นแหละนะครับโอกาสคือสิ่งที่ลอยเข้ามาหาเรานะครับ แต่เราต้องพร้อมรับมันด้วย แต่ส่วนใหญ่โอกาสลอยเข้ามาเราก็จะปฏิเสธด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่นะครับฉันไม่ชอบตื่นเช้าฉันเจ็บแขนหรืออะไรก็แล้วแต่ นะครับสิ่งที่เราทำได้ดีที่สุดคือเตรียมพร้อมเตรียมตัวพร้อมนะครับเตรียมขัดเกลา mindset เตรียมขัดเกลาร่างกายเตรียมขัดเกลา วิธีคิดของเรา พร้อมรับโอกาสที่จะเข้ามาแล้วเราสามารถคว้ามันได้ไว้เสมอนะครับก็ อย่างที่รถถังบอกเนาะโอกาสสำคัญมากนะครับถ้าตอนนั้นมีคนมาให้เซ็นสัญญาหรือ ถ้า ตอนนั้นไม่มีคนชวนถ้ามีทางค่ายชวนไปชกกรุงเทพแล้วรถถังไม่ไปโอกาสที่จะเป็นแชมป์โลกทุกวันนี้มีไหมก็ไม่มี ถูกไหมครับ ถ้าไม่มีคนให้โอกาสตอนนี้กวาดค่ายอยู่ปีนึงจนกว่าจะเห็นแววถ้าเลิกไปตั้งแต่2เดือนรถถังเลิกไปตั้งแต่2เดือนแรกก็ไม่มีรถถังวันนี้นั่นคือโอกาสที่ ใครคนหนึ่งมอบให้แล้วเราพร้อมจะรับมันณตอนนั้นเลยนะครับถูกไหม ถ้าไม่มีทางค่ายใหญ่เห็นแววนะครับแล้วแบบว่าโอ๊ยชกแค่นี้ก็พอแล้วนะครับ ถ้ารถถังบอกชกแค่นี้ก็พอแล้วไม่อยากจะชกแล้วก็ปัดโอกาสนั้นทิ้งไปก็ไม่ได้อาจจะไม่ได้มีค่าตัวมากขนาดนี้ถูกไหมก็คือจุดสำคัญคือโอกาสนะครับแล้วก็เรื่อง การพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลานะครับในโลกทุกวันนี้ อยู่เฉยๆสำหรับผมก็ถือว่าถอยหลังแล้วอะมาดูโลกแต่ละวันนะครับ ตื่นเช้ามาเนี่ยมันมีอะไรเปลี่ยนไป เร็วเกินนะครับเร็วมากเยอะแยะมากมายเนาะหลักสูตรที่เรียนมาเขาเรียกว่า ปีที่แล้วหรือ ความรู้ที่เราเสพมานะครับในเมื่อ 2-3 เดือนที่แล้วอาจจะหมดอายุไปแล้วก็ได้นะครับเพราะว่าความรู้ มันหมดอายุได้นะครับก็พัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลานี่คือสิ่งที่รถถังบอกนะครับแล้วก็ท้อแท้ได้แล้วก็เก็บไว้แล้วก็กำลังใจที่สำคัญที่สุดจริงๆคือ กำลังใจจากตัวเองนะครับเพราะว่าเราให้มันได้ตลอดแล้วก็ให้ได้ ทุกวัน นะครับก็ สำหรับวันนี้นะครับถ้าข้อมูลผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับก็สำหรับวันนี้ทุกท่านอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดว่าผมจะไปเจาะอุปนิสัยใครใน EP ต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณครับ